เมื่อเช้าตื่นสายครับ ใส่บาตรไม่ทันไปส่งย่ามพระมา พระก็เลย ฝากให้เอาเครื่องตัดหญ้ามาทำให้ครับวันนี้ เดี๋ยวมาลุยกันเลยครับวันนี้ วันนี้ทำงานครึ่งวันครับ มามาครับพี่น้อง มาทำเอาบุญเอากุศลร่วมกันครับ ทำให้วัดนะครับ จะได้ไปทำความสะอาดวัดวาอารามบำรุงพระพุทธศาสนา ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ เริ่มลงมือ เครื่องมือก็จะไม่ค่อยวางเป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับ พอเหนื่อยหรืองานเร่งๆก็จะจับโยนจับโยนเลย เดี๋ยวพอว่างงานค่อยเก็บกวาด นี่จะเป็นการเปลี่ยนสายน้ำมันล้างคาบูแล้วก็จูนอากาศนะครับ มาดูกันครับ สำหรับเครื่อง ทุกชนิดทางของทางวัดหรือทางโรงเรียนหรือทางหมู่บ้านนะครับ ส่วนมากที่ร้านผม จะไม่คิดตังค์นะครับ ผมจะทำให้ฟรีเป็นสาธารณประโยชน์ เพราะว่า ผมจะมีความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนตัวของผมครับ เพราะว่า ผมเป็นแบบนี้แล้วเกิดมาเป็นแบบนี้แล้วผมก็ อยาก สร้างบุญสร้างกุศลอันไหนที่ตัวเองพอช่วยเหลือสังคมช่วยเหลืออะไรได้ ผมก็จะทำไปนะครับ นี่ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยว เรามาลองเติมน้ำมันแล้วลองสตาร์ทเครื่องดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ลองน้ำมันเติมไปดูกันครับ อ่า เรียบร้อยแล้วครับ เดี๋ยวเอาไปคืนวัดด้วยกันนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่รับชมและติดตามครับ ขอให้ทุกท่านมีแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการครับ การเงินการงานความรักและครอบครัวของท่านทุกคนขอให้มีแต่ความสุขสมหวังสมดังปรารถนาทุกสิ่งทุกประการนะครับ สวัสดีมีสุขทุกท่านทุกคนเทอญสาธุสาธุสาธุครับผม